เฮ้ยนี่นะนี่นะนี่นะอย่าเข้ามานะเจ้ามนุษย์ต่างดาว
วันก่อนนุชมีซื้อ cable tie มามัดตะข่ายกั้นบันได
เฮ้ยมันไม่น่าไว้ใจเลยอะ
ปลาเช่นนี่มันไหม้หมดแล้วนะชงก็ใช้ว่าจะอบนานเกินไปอะนะ
เฮ้ยเข้ามานะเจ้าตัวอันตราย You are dangerous พี่โชบารีบหลบไปเร็ว
จะไปกลัวอะไรกับปลาเช่นไหมเนี่ย
นี่นะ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 ไปไกลๆเลยนะ
โอ้ยปวดจะหัว
นี่นะนี่นะนี่นะ
โอ้ยตบเก่งอย่างกับนักวอลเลย์บอลทีมชาติ
เฮ้ยอย่าริอาจมาทำร้ายครอบครัวเรานะ นี่นะต้องเอาให้เข็ดหลาบตับตับแก
ไอ้อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
รีบหลบไปเลยครับน้องชงฉีเดี๋ยวพี่มิกาจะปกป้องเองนี่นะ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 อย่ามาทำร้ายน้องชายมิก้านะนี่นะ
ไอ้มิกาใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆไม่ได้หรอกครับดูสิมันแยกเขี้ยวใส่เราแล้วซะเลยรีบไปหลบหลังพี่มิก้าเลยครับน้องชงฉี
งับ ไอ้มิก้าพอได้แล้ว
เราต้องตั้งการ์ดไว้เสมอนะครับน้องชงฉีจำไว้
นี่นะนี่นะ
เจ้าวายร้ายต้องโดนกำราปล่อยพลังโคอาล่ามาช
ไอ้พลังอะไรของเขาอากาศหนาวจนฟันออกปากแล้วนะ
เฮ้ยมันจะมาไม้ไหนนะเจ้าตัวอันตราย
ดูยังไงก็ปลาเช่นไหมอบนานเกินไปก็อย่างเงี้ยแหละ